นะมามิปรสิทธิเทวตา แด่ท่านทั้งหลายอันได้แก่พระประเมศวรเจ้า ผู้ปกครองและว่ากล่าวในหมู่นิกรคณาเราเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อดูแลพิธีกรรมใดๆในภูมิโลก บัดนี้เมแห่งข้ากราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดา อันมีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ให้สิทธิ์แก่พระอินทราทิตย์ ผู้เป็นประธานในหมู่นิกรคณาเราเทพทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อดูแลพิธีกรรมต่างๆในภูมิโลกเช่นกัน บัดนี้เมแห่งข้าผู้กระทำการวิทยาคม ขอความสำเร็จเป็นพลังเป็นบารมี ขอทวยเทพเทวดารักษาเมตตาด้วยการระบัดนี้เทิน นะโมนมัสวา ขอเดชะ พระศรีตีพิษ พิสิทธิสุดรัตนางที่คุณอดุลยเทพ มหิมเหสวนวชิบดีบรมปรเมศ สุรศัพท์วรสลิดดำรงศักดิ์พระเอกอักวิจุหะวิชุรินปินสุทัศน์ทิพเทวราช และอมรนิวารัตสับเลิกในภูมิโลกนี้นะโมเมแห่งข้าขอกราบไหว้อัญเชิญเหล่ามหาทวยเทพเทวดา อันบิสวรรค์ช่อชั้นกามภพและอยู่ในรูปภพคือรูปสมภพอีกทั้งเหล่าเทพธิดาที่อยู่ตามภูผาห้วยเหวและคูหายอดคีรี อยู่ในอากาศวิเชียรมนเทียนทอง อีกทั้งเหล่าเทพธิดาที่อยู่ตามภูผาห้วย บัดนี้เมแห่งข้าขอกราบไหว้อัญเชิญเทวดาที่อยู่ในเกาะแก้วเมืองทองพระนครน้อยใหญ่ อีกทั้งเหล่าเทพธิดาที่อยู่ตามเคหาบ้านน้อยเรือนใหญ่ ชนบทและยังปรากฏกายอยู่ใน ราชพิธีพระภูมิเจ้าที่ดูตามห้วยของคลองบึง แม่น้ำใหญ่ไพพฤกษาทุก วันที่เสมอกันและไม่เสมอกัน อีกทั้งยังยักษาคนทันนาคและครุฑขอฉันทั้งหลายทั้งสารที่มงคลณแห่งนี้ดูก่อนมหาพุทธทั้งหลายข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ ทวยเทวดา ขอเธอทั้งหลายจงรู้อัญเชิญ ผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ขออำนวยอวยชัยร่วมประชุมกันณสถานที่มงคลณแห่งนี้ บัดนี้เมแห่งข้ากล่าวไหว้อัญเชิญทวยเทพเทวดารับรู้การบูชาเทวตาพลีให้เป็นมงคลแห่งชีวิตในการหล่อองค์เสมอเหมือนหลวงพ่ออินแปลงในการพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณก็ดีท้าววิหรันฮูก็ดีท่านท้าวธรรัตน์ท่านท้าววิรุณหกท่านท้าววิรุณปักเมตตาแก่ข้าด้วยการระบัดนี้เถิด โอมนะโมข้าจะไหว้พระสัพพยุตายานผู้เลิศแล้วดังดวงแก้ววิเชียรอันมีเพียรด้วยพระคุณ56ประการข้าพเจ้าจะขอยศการพระไตรปิฎกรัตนไตรวรยานดังดวงแก้ววิเศษอันมีเพียร38ประการข้าพเจ้าจะขอยศการพระอาสดางอริยสงฆ์ผู้ทรงญาณอันเลิศล้ำด้วยพระคุณ14ประการขอดวงแก้วทั้งสามดวงจงโชติช่วงผ่องใส ขอคุณพระสิงห์ตื่นเกล้าแห่งข้าพเจ้าณบัดนี้ขอกราบไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระพิฆเนศพิฆนายตลอดจนท่านท้าวจตุบาลอันมีฤทธิ์ขอจงช่วยเป็นสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าผู้กระทำการวิทยาคมให้สมดังความมุ่งหมายโอมชัยยะชัยยะประสิทธิเม โอมชัยยะชัยยะประสิทธิเม โสโรเมขอเดชะ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีหลวงปู่ชัยมงคลลุกขเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาตลอดจนเหล่าประชนสถานที่มงคลแห่งนี้ด้วยตัวของข้ากราบไหว้บูชาอำนวยอวยชัยเทวตาพลีถวายเครื่องสังเวยสักการะขอท่านทั้งหลายจงเมตตาให้แก่ข้าพเจ้าผู้ทำการพิทยาคมให้สำเร็จดังความมุ่งหมายขอทวยเทพเทวดาจงรับรู้เทวตาพลีสาธุการแก่ข้าในทั่วราชจักรวาลขอท่านสาธุการด้วยการระบัดนี้เถิดนะมะนะอะนอกนะกะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมหิสุตังสุพระพุทธังอะสุมิอะสาธุ นะครับลำดับต่อไปนะครับผมขอนิมนต์นะครับพระศรีสุทธิวิเทศนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับมหาพุทธารามผมขอกราบนิมนต์ครับ ได้ครับ ใช่ใช่ฮะใช่
เฮ้ยมือ
ไม่จะขับรถ
สาธุครับ ลำดับที่2นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับหม่อมหลวงบุญยนุชนะครับเกษมสันดุลจินดาขอกราบเรียนเชิญครับผมจุดเทียนชัย1เล่มครับ หนึ่งแท่งครับเอาอันนี้จุดเลยได้ไหมอันนี้จุดเลยดีกว่า อันนี้เลยดีกว่ามั้งได้ แท่งสีขาวแท่งสีขาวแท่งสีขาวหนึ่งแท่งครับ เล่มเดียวครับเล่มเดียวเล่มเดียวครับเล่มเดียว ลำดับต่อไปนะครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณพนาจิระชัยสกุลนะครับแล้วคุณวงจันทับยางขอกราบเรียนเชิญนะครับผมทั้งสองท่านเลยครับ คนละเล่มเลยครับคนละเล่มเลย เอาคนไหนฮะอาจารย์คนไหนเอาคนนี้นะ ไม่เป็นไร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  คุณสุชาติ อันนี้เลยนี่เลยป้า เอาอย่ามือบ้องอย่ามือป้อง ให้ถึงเทียนนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณนะครับ พระชธรนะครับกิตินุกูลศิลป์กราบเรียนเชิญครับ จุดหนึ่งแท่งครับผม หมดแล้วฮะหมดแล้ว ไม่ได้ครับไม่ได้ละ นะครับลำดับสุดท้ายนะครับผมขอเชิญคุณโมจิรชัยสกุลครับยกพระถวายครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ องค์นี้ครับยกถวายเลยฮะยกสูงสูง มองกล้อง โอเคครับวางครับ นะครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตทำพิธีต่อนะครับ
เป็นอะไรตอนพิธีเป็น อย่างนี้ทุกงานเลย
นะโมสัตยโขตัสสะจะอะทุนโกภควะโตมหาราชาสกโก อาระหะโตตถาสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมาเอเตนะมัสสเล นะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สังขังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชโชปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา ติ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญจวันโต สังฆบูชามหาโภควโหติโลกะเศรษฐังอภิปูชาเทมิ สารัญชังสะเสนังสะพันธุนรินหัง ปริตานุภาโวสัทธารักขันตุติปรินตวานเม ตังสเม ตาภะทันตา อวิคิตตาจิตราปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิลิสิขะตระเตจันตะลิเค วิมาเน ทีเปลาเทจะคาเมตวรุณะกหเนเคหะ วัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลัทธะลวิสเมยขะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมพะทันตา นะกาโลกุกุสันโธชิโลมัชชเน โมกาโลโกนาคมนุเต พุทธกาโลทะเวเนเตทากาโลสีสักยะมุนีโคตะโมนะกันเตเตปัญจพุทธานะมามิหัง บุตถกาโมละเพบุตตังธนากามทังสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเจ้าจังคายักขพันตาพัทธปุริโตเวสุวะสุรโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะโอมนะโมชีวโกศิรสาอหังพระโกสัพพะสัตตานังโอสถังทิมันตาภาโสสุริยันจันทังโกพระโยปสิปัตโตสีเมธาโสอโลกยาสะมุนาโหติ สุนาตุเมพันเตสังโฆยติสังกันตาปัตตาการังสังโสสะยาสะสังเคนะเคหันจะภูตาจะสมยายัตติสังกันตาปัตตาการังสังโสตังภูมิเขตเตจะภูตาจะตุนหีเอวาเมตังเข้ามาตาติจาเม ยะโตหังพิกนิยาชาโต นามีชานามีสันจินจะปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสถิคัมภสะณบัดนี้ข้าพเจ้าจะยกก่อนขึ้นเหนือเสียนสิโรธองค์เทพไทยเทวจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติเดชอิทันเท้าไทยเทเวศทิสาณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญวิษณุกรรมก่อนขอยกก่อนพนมก้มเกศาเพราะทะลุการงานโยธาข้าพเจ้าใคร่อัญเชิญเสด็จมาเพื่อช่วยนรมิตสร้างวิธีริตุห้องรองรับปวงเทพเทวาที่ข้าพเจ้าจะมาณสถานที่มงคลณแห่งนี้ สาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญผู้เจริญด้วยบารมีทรงสถิตอยู่แม้นแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์จนถึง16ห้องวิมานชั้นฟ้าข้าพเจ้าใคร่อัญเชิญเพื่อสับมงคลในงานครั้งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทเวศเทวาทั้งหลายให้แจ้งดักตลักการพรหมธรรมยานท่านท้าวสักกะเทวราชพระสยามเทวราชตลอดท่านท้าวมหาพรหมพระกบิลพรหม และพระพรหมผู้สมงานในครั้งนี้ขออัญเชิญเหล่าอมรินทร์อินทราสมเด็จพระอุมาเทวีพระนสมีพระสรดีตลอดจนเหล่าเทพโรชุนผู้มีวิรุธและอิทธิทั้งหลายขออัญเชิญเหล่านางฟ้าทุกๆชั้นทุกวิมานข้าพเจ้าใคร่อัญเชิญสมงคลในงานครั้งนี้ด้วยข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพุทธราชปักศรีกินรีกินรากินนอนเพชรยาธรรมราชของปรากฏในแดนฉิมพีทั้งหลายขออัญเชิญพระพิเภกทศกัณฐ์อินทราชิตรามสูรเรืองฤทธิ์ท่านท้าวกิริเนศท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวยุนฮูท่านท้าวรัตท่านหกท่านปักตลอดจนยักษ์ทั้งหลายขอเชิญพระพิราพผู้มีคุณโปรดมาจนหนุนนำโพยไปไม่มีบันดาลโชคให้มีชัยมงคลในงานครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านท้าวภุชงคราชา นาคราชคนธรรมปัญจสิงขรท้าวกุเอใหญ่ตลอดจนวิชาธรและวิทยาธรทั้งหลาย ขออัญเชิญพระปฐมสัจจกีวงศ์กษัตริย์ในแผ่นดินไทยทุกๆพระองค์ ผู้ที่มีบุญคุณต่อแผ่นดินไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ขออัญเชิญสถานที่มงคลณแห่งนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระฤาษีผู้ที่แก่ชรามาเหตุการณ์ข้าพเจ้าให้ท่านปฏิหารทั้งบุญฤทธิ์พระอิทธิฤทธิ์สำรวจจิตย่นย่อหนทางมาเพื่อทันต่อการงานครั้งนี้ของข้าพเจ้า บัดนี้เมแห่งข้าตั้งจิตอัญเชิญบูชาทวยเทพเทวดาที่อยู่ขอบฟ้าขอบจักรวาลถึงขอบมหาสมุทรท่านใดที่ไม่มาจงเร่งรีบเร็วไวให้ทันต่องานของข้าพเจ้า ท่านใดที่มาแล้วขอจงลงบัญเชิญอยู่ในอาสมที่ข้าพเจ้าได้อาสนะกับไว้ บัดนี้ขอทวยเทพเทวดาที่เสร็จแล้วเมตตาแก่ข้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระฤาษีที่บำเพ็ญพจน์อยู่ตามเทือกเขา และพระฤาษีบนโกฏพระฤาษีนารอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีนาเนื้อพระฤาษีนางัวพระฤาษีตาไฟสิทธิเนติเศษโกมุตพระฤาษีตัดบุตรพระฤาษีบังกฎพระพิรอดเจ้าตำราพระฤาษีไกรสอนพระฤาษีกรกฎพระฤาษีทั้งหมดทั้ง108พระองค์ ที่ทรงศีลสังวรจงสมงคลในงานครั้งนี้ด้วย สุดท้ายคือพระฤาษีทศวาสขอจงเสด็จเร่งรีบให้ทันเหตุการณ์แก่ข้าในการเททองหล่อองค์หลวงพ่ออินแปลงในครั้งนี้ ข้าพเจ้าสุดท้ายนี้ขออัญเชิญเจ้ากรุงชมพูทวีป พระภูมิเจ้าที่ยึดสิ่งกึกก้องอากาศด้วยสายสะอาดประจักษ์ลากีขอเชิญพระแม่ธรณี พระแม่คงคาอันเป็นที่เคารพ อีกทั้งพระแม่โพธิ์ศพเป็นยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธากล้าเชิญเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกชตาพญายมราชา เทวทูตเทวานมาปกปักรักษาโพยภัยไม่ให้มีบันดาลโชคให้มีชัยสมคลในงานครั้งนี้ บัดนี้เมแห่งข้านอบน้อมกราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดา ขออัญเชิญสถิตณสถานที่มงคลแห่งนี้ ปกปักรักษาพิธีกรรมใดมีมาพุทธาภิเษกอันเป็นมงคล ขอทวยเทพเทวดารับรู้บูชาแก่ข้าพเจ้า บัดนี้ขอกราบไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สอนสั่งให้มีสติและปัญญา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีความรู้ โอมครูเทวนามามิ ขอกราบกรานด้วยความยินดีเคารพเคารพน้อมทุกก่อนแก่และปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวาดและครูยาครูตำรับครูตำลาครูเวทมนต์ดลคาถาครูนะโมโกโขและโกกาครูอัคระขอมไทยจนหมดสิ้นก็จะขออัญเชิญวรครูทั้งหลายนั้นจงร่วมชุมนุมสถานที่มงคลณแห่งนี้ วิปติปฏิอาราธนานัง ครูอาจารย์สุขังเกตุมังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังอหังวันธามิตังสทาโอมนะโมสการขอกราบไหว้ครูอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวลตั้งแต่ท้าวพระพุทธประธาน อีกทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณปฏิโลมคุณอนุโลมคุณอัศวาสคุณสวัสดคุณอากาศอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าสังฆเจ้าและเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุทธสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระพุทธดีขอเป็นที่แก่ข้าพเจ้าขอกราบวิสาชาครูสมเด็จสมยาสัพยาสัพพะคาถาและอาคมการไหว้พิการเชี่ยวชันคุณวัดและคุณยาคุณมนตาและคาถาให้มีศักดิ์ศรีเดโชชัยอรพรผู้แม่สมอสัมดุส่วนเธอถวายอวยพร ปฏิปศาสตร์ให้แก่ข้าพเจ้ามาทั้งคุณมนตาและว่านยาสัพพะโสทีพระวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโย ทิสาปาโมคังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะวิสุพระคาถาทั้งหมดขึ้นไว้ในคอ กูจะยอพระปวงขึ้นไว้เหนืออกกูจะยกเหนือเกศภูทะเกไลกายปิยามะมะพุทธังสลหิโสมาเลสเลหิมาเลมาระอาคันทยะอาคันชาหิธัมมังสลหิโสมาเลสเลหิมาเลมาระอาคันทยะอาคันชาหิสังฆังสลหิโสมาเลสเลหิมาเลมาระอาคันทยะอาคันชาหิกขคคงจชชนยตทททนตทททนปพพพมอังทรงอะทรงอาทรงอิทรงอีทรงอุทรงอูทรงเอทรงโอทรงเอาทรงอังทรงอะทรงนะโมพุทธายะ ทรงอักษร10ตัวโอกาสิตาติติติหิพุทธังวันทิตวาธัมมังวันทิตวาสังฆังวันทิตวาขอเดชะ พระผู้มีภาคเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าด้วยคุณแห่งบิดาและมารดาผู้ชนาและอาจารย์พระฤาษีนารอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีประเดโกฏพระฤาษีวิจรุกันตลอดจนทั้งสิ้นหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพิงพระพายไปถึงเป็นเจ้าฟ้าขอเธอจงลงมาประสิทธิ์ข้าพเจ้าแล้วกราบไหว้เราเทพทั้งหลายพระฤาษี108ตนบันดาลตนสุวิทยาครูพักครูผู้เฒ่าครูพาครูอัคระขอมไทยประสิทธิ์ใจข้าพเจ้าด้วยการระบัดนี้เทิน นะมะนะอะนอโกนะกะโกโอนออะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตตังสุพระพุทธังอะสุมิอะกูจะข้อฟ้าแผ่นดินกูจะข้อพระสมุทรและกสิณกูจะข้อพระอินทร์พรหมกูจะข้อพระยมการกูจะข้อพระนารายณ์อวตารกูจะข้อเท้าเดือนสี่กูจะทรงนั่งก็ทรงยืนทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าหลังกูจะโอมกูสวาหะกูรูปปู่เจ้าสวิงพายภูกูกูเรียนครูบรรจามนที่กูโอมสวาหะบุตธกามูละเพบุตตังธนกาพุทธนังสุภวายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนยักขพันตาพัทธภูริโตเวสุวสุโท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิมาสมิงกายเย เกสาโลมานาคาโตมังสังหาโลอัตถิอิทธิมิชังวะกังหะทะยังยะกะนังกิโลมะกังปิหกังภพาสังอันตังอันตะคุนังอุทะลิยังปริสังมัทธาลุงคังปิตะตังเสมาหังบุพโพโลหิตังเสโทเมโทอังสุวาสาเขโลสิกขานิกาลสิกามุตตังปัตเกปะลุงคันติ เอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะเอหิพุทธามาเลโสเอหิธัมมามาเลโสเอหิสังฆามาเลโสธรรมามมัง เอหิพุทธากุจะครอบจะครอบเอหิธัมมาจะครอบจะครอบเอหิสังฆาจะครอบจะครอบเอหิพุทธาจะสูบจะสูบเอหิธัมมาจะสูบจะสูบเอหิสังฆาจะสูบเอหิพุทธาจะปลุกจะปลุกเอหิธัมมาจะปลุกจะปลุกจะปลุกหมื่นยันพญายัน
เอาหันว่าทั้งหลายขออัญเชิญสถานที่มงคลสถานนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระฤาษีผู้ที่แก่ชราพระจารย์
เอารถไปไกลเขา
พระบูชาพระธรรมตัง พุทธังบูชา วิสุทธิ สุนะชาเยติ ธรรมบูชาพระธรรมตัง ธรรม บูชา สัง วิสุทธิชาเยติ สังฆบูชาพระธรรมตัง นะครับขอนิมนต์พระฤาษีนะครับขอให้อยู่นะครับ ขอนิมนต์พระฤาษีนะครับ